สมัยที่แบบปกติที่ไม่ได้ออกกำลังกายอ่ะตอนที่พี่แตนกินไอ้ขนมปังกับไข่เงี้ยมันเหมือนแบบกินทำไมอ่ะเสียชาติเกิดป้ามึงกินแซนด์วิชทั้งทีมึงกินแบบ ขนมปังกับไข่อย่างเงี้ยทำไมมึงไม่กินที่มันเป็นแบบสลัดที่ทูน่าแฮมชีสอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็พี่รู้สึกมันไม่อร่อยเลยเลยแต่ตอนเนี้ยพอพี่ออกกำลังกายปุ๊บแล้วพี่กินเงี้ย ขนมปังกับไข่อ่ะ ทำไมมันอร่อยจังวะ จริงอร่อยเฉยแล้วมันดีด้วยนะทุกคนจ๋าก่อนออกกำลังกายอย่างเงี้ยอยากที่จะแบบให้ไขมันมันลดเร็วๆใช่ไหมคะไม่กินอะไรเลยแล้วจ๋าก็จะกินน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยตอนตื่นมาแล้วก็มาออกกำลังกายแล้วมันจะดึงไขมันสะสมในร่างกายเราออกมาเป็นพลังงานแต่ว่ามันทำไม่ได้กับทุกคนนะทุกคนบางคนมันไม่มีแรงแต่ก็จะแนะนำให้กินเป็นแบบนี้มื้อแรกของเราอะเข้าปากหลังจากที่เราตื่นอะอย่าเอาของหวานเข้าปากเด็ดขาดนึกออกปะอย่างเช่นแบบพวกผลไม้ตอนเช้าอย่างเงี้ยอย่างจ๋าคำแรกที่จะเอาเข้าปากจะไม่ใช่ขนมพวกโดนัทเน้นโปรตีนเน้นไฟเบอร์เน้นแบบอย่างนั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบจะมาออกกำลังกายแล้วไม่มีแรงจริงๆจ๋าก็แนะนำให้กินเป็นแบบนี้ค่ะเห็นปะกินไข่กินรองท้องแล้วก็ออกกำลังกายจ๋าปรับการกินจนจ๋าชินแล้วทุกคนเคยกินแบบกินเพื่อสุขภาพไปแล้วอะนึกออกปะอุ้ยแต่กว่าจะมาถึงขั้นนี้จากคนที่มีความสุขกับการกินมากที่สุดในชีวิตอะนึกออกปะอยู่ๆจะกลายเป็นแบบว่ามีสติในการเลือกกินอะอะไรเข้าปากเราอะไรเงี้ยไม่มีคีโอจ๋าบอกเลยว่าก็แย่เหมือนกันนะก็แบบขนมหวานตลอดเวลาเหมือนกันถ้าเกิดใครไม่ออกกำลังกายก็ต้องคุมการกินนิดนึงเอาจริงๆไม่ต้องซีเรียสอะไรเท่าจ๋าแค่ cal in กับ cal out ให้มัน balance